สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พามา เบิ่งข้าวโพดนะครับมันเกิดแล้วครับ หลังจากปลูกไป ท่านโดนหรอกพี่น้อง เดี๋ยวลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอยู่แล้วครับ พาเที่ยวสวนก่อนพี่น้องมื้อนี้ นาวกำลังเป็นดอกครับ หน่วยแล้วก็มีนะครับ เป็ดกินพี่น้อง ไก่ห้อยเทิงครับนี่มัน ต้นนี้ลมครับ มันตก กำลังใส่ปุ๋ยอยู่ว่านนะครับ ข้านี่ก็นอกกำลังหลายพี่น้องพอได้กินอยู่ครับนี่ ต้นกระหกนี่ครับ ใส่ขี้ไก่ครับผม ไก่แกบขี้ไก่แกบพี่น้อง ครับ ข้าวโพดม่วน กำลัง เป็นฟักครับ นี่ได้เก็บเกี่ยวแล้วพี่น้อง หกสิบมื้อก็ได้เก็บครับข้าวโพด <coughs> ตามที่สลากมันเขียนไว้ครับ บางอันฝนบ่ทันตกใส่สปริงเกอร์ฮดครับ เก็บผ้าไปบนหมักแตงครับบ้าน แตงกวาพี่น้อง ปลูกแตงกวาเกิดบ่ค่อยดีหรอกครับนี่ พ่อหยอดปุ๋ยหรอครับเพราะว่ามันปงใบขนหรอครับ สามกับฝนตกมาใส่ก็สิเกิดอีกให้บ่ครับ ฝนตกมาก็เป็นหวัดล่ะพี่น้อง ท้องหน้าพี่น้อง เขาเคี้ยวอยู่ครับ สามก็เกิดยากพี่น้อง ถ้ามันบ่ได้เกิดแต่ที่แรกก็สามก็เกิด เกิดยากคัก ตะไคร้ครับห่อใหญ่ๆ ใส่ขี้ไก่แกบคือเก่า หญ้าก็กำลังเกิดครับ เอามาสามก็ กำลังปรุงก็มีพี่น้อง กำลังเกิด งอก แหน่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นแหละครับ นี่มันปรุง ตรงใดมันยั่งก็ปรุงครับตัวสามไม้ มาซักข้างแล้วนะครับเพราะถ้าท่านได้ซักอยู่ หญ้าเหี่ยวหมูนี่มันหลายพี่น้อง หญ้าเหี่ยวหมูนี่ครับ แทงผ่าขาดหมดครับ นี่ก็ต้นทุเรียนนะครับ พาไปเบิ่งต้นพริกบาดนี่พี่น้อง พริกปลูกใส่กระถางล้อรถครับ นกพักบัวออกหมดแล้วครับนี่แถวนี้ ต้นพริกก็ใหญ่แล้วครับ ตอนนี้เพลี้ยไฟกินพี่น้อง กำลังเศร้า ฉีดยาให้เพิ่นก็กำลังเศร้าครับ พริกนี่เป็นพริกจุ่มนะครับ อันนี้บ่เศร้าพี่น้อง เพลี้ยไฟ แห้งครับ แห้งมากๆ ดอกมากก็เป็นจุ่มจังซี่นะครับนี่ดอกเป็นจุ่มเนี่ย พริกจุ่ม ดอกมันเป็นปุ่มน้อยเป็นปุ่มอย่างเงี้ยครับ นี่ นี่มันท่านเป็นหน่วยปันไดครับ พริกเพียงแอวได้เลยพี่น้อง แถวนี้ผักบัวยังยั่งอยู่ครับบ่ทันได้ลก แต่ว่าต้นพริกเพียงแอวล่ะ มันเป็นพริกหน่วยใหญ่ครับ อันนี้เอามากาเอาเองครับ เอามาปลูกลองเบิ่ง นี่แค่นี้มันมีผักบัวครับ ผักบัวแดงตัวนี้ ผักบัวกินกินหัวมันนะครับ กินต้นก็ได้คือกันครับแต่ว่า แล้วแต่ผู้สิกิน ใส่ขี้งัวเลยพี่น้องตัวนี้ นะครับ กล้วยต้นนี้มัน สิตายพ่ายพี่น้องมันขึ้นโคน มันก็เลยสิตายนี่ยิงมันมันตายพ่ายแล้วขึ้นโคนมันก็เลย บ่สมบูรณ์ครับมันหน่วยมันบ่สมบูรณ์ ว่าต้นใหญ่นะครับ หน่วยบ่สมบูรณ์ครับว่าขึ้นโคนสูง โคนสูงครับพี่น้อง ต้นนี้กระถาง ต้นนี้เช่นน้ำพักพี่น้อง ยึดบล็อกเลยอย่างนี้ครับ ผมถ่ายคลิปลงเบิ่งนะครับ ตอนนี้ผมมัก ฝุ่นอยู่ครับ ผสมขี้งัวแล้วครับ เปิดให้เบิ่งครับ ผมท่านได้ปลูกด้วยครับ นี่ ครับผมท่านได้ปลูกอยู่ ใส่ขี้งัวสี่สอบเลยพี่น้อง สามสี่สอบครับ ความกว้างของเขาก็ สามก้อนครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นสระครับเฮ็ด ผมเฮ็ดไปตามขอบสระฝั่งสระครับ ทางนี้ก็สิไถปลูกแตงอีกแล้วครับนี่ พุ่นก็ทั่วครับ ขึ้นข้างแล้วเป็นดอกแล้วครับตัด ตัดใบมันออกแล้วครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง ตัวปลูกแล้วครับผักบัว หอมบัวครับ ตอนปลูกก็ลงคลิปดอกพี่น้องนี่ ถ่ายพ่อแม่พี่น้องลงคลิป บ่กี่มือแล้วครับก็ได้ ยังว่าจากมือก็ ย้อนไปเบิ่ง คลิปหลังนะพี่น้องนี่ครับ ก็ประมาณนี้แหละครับนี่ กำลังสิงามแล้วครับผักหอมก็หลายหลายพี่น้อง ต้นผักหอมครับ ท่านนี้ครับ ก็กล้วยปลูกเมื่อวานนะครับยี่สิบต้น กลับคืนก่อนพี่น้องมาเนี่ย หกครับ จะได้เฮ็ดอีกนานหนึ่งเฮี้ยงกันมานี่ครับ แต่ว่ายังบ่ทันได้เฮ็ดอยู่ทันมีเวลาอยู่พี่น้อง อิฐบล็อกยังยังอยู่ครับ จะได้อีกนานหนึ่งนะครับนี่ เฮ็ดเฮี้ยงกันมานี่นะครับ เฮี้ยงกันมานี่ พยางคุ้มไว้ครับ ผมก็จะจบคลิปไปเพียงแค่นี้ได้พี่น้อง ว่าพี่น้อง มา ย่างชมสวนตอนเช้าๆครับ ฟ้าครึมๆครับผม ฝนตกลิ้น กำลังหยุดครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้พี่น้อง ให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ